สามสิบใบแรกไม่มีใครยอมใครแล้วหัวพายถ่ายปืนระเบิดเถินสับใบพายแล้ว
เบียดเสียดสีหัวเรือสมัน
สิริพัฒน์สิงห์น่าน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 
การแข่งขันเนี้ยนัดปิดสนามหรือว่านัดเฉลิมฉลอง พาพระกฐินพระราชทาน ทั้งสามวัดอารามหลวง
ออกมาแล้วจ้า
ออกมาแล้วครับเมื่อการสมการสะบัดธงลงน้ำลงน้ำแดงเป็นใครสนายเป็นสิงห์น่านสาวสวยโคจรมาเจอกับสิริพัฒน์ศรีส่วนในร่องน้ำน้ำเงินนั้นเริ่มจะพายบนพายไปสามสิบใบแรกไม่มีใครยอมใครแล้วหัวพายถ่ายปืนระเบิดเถินสับใบพายแล้วสับใบพายขยี้ใบพายสับใบพายขยี้ใบพายพายแบบทีทีพายแบบทีทีมารู้สึกว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะหนีออกมาก็เป็นสิงห์น่านสาวสวยพี่น้องประสังหนีออกมาก่อนร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงครับสิริพัฒน์ดอนชัยดอนชัยพระบาทไม่ยอมเขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้หัวเริ่มหายท้ายเริ่มเปิดระเบิดเถินกันขึ้นไปแล้วจ้า
เอาละเว้ยมาดูเรือคู่นี้ครับสิงห์น่านสาวสวยโคจรมากับเรือที่ไม่ธรรมดานามว่าดอนชัยพระบาทน้ำของสิงห์ซีรีวิมลสุพระชัยว่าแล้วตาคนนางพายไล่บทไล่บี้ไล่ตีตื้อกันมาว่าไงตอนนี้เหมือนหัวเรือเริ่มสมันเกอเสมอกันแล้ว
เอาแล้วครับเสมอเกเสมอกันแล้วยังไม่มีใครนำใครแล้วยังไม่มีใครนำใครล่อใต้สะพานมาแล้วรู้สึกว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินสิริพัฒน์ศรีสุวรรณจะนำขึ้นมาแล้วจะนำขึ้นมาแล้วได้เปรียบดีตื้นกันขึ้นมาแล้วจ้า
ได้เปรียบตีตื้นขึ้นมาแล้วว่ายังไงร้อยหน้าร้อยตาเลยว่ายังไงล่องน้ำแดงมีน้ำว่าสิงเอ๋ยสิงสิงหน้าสาวสวยป่าคาป่าสักมาโคจรเจอกับใครไม่เจอมาเจอกับศิริพัฒน์ศรีสุวรรณดอนใช้พระวาด้วยยังไงล่องน้ำล่องน้ำแดงตีแรงแซงหนีพายลอยหน้าลอยตาขึ้นมาแล้วจ้า
เอาด้วยเอโรซาลบาหรือว่าลงน้ำแดงเป็นสิงห์หน้าสาวสวยเจอใครไม่เจอกับซี่เอ่ยสิริพัฒน์ศรีสุวรรณหรือว่าลงดูตามสายมานะลงน้ำแดงลงน้ำแดงเป็นสิงห์หน้าสาวสวยแล้วก็ชักไปไผ่ตีแรงแซงหนีหรือว่าเฮฟ สิริพัฒน์เอาไว้ไม่ไปทีนี้รอดปลอดภัยหรือไม่
รอดปลอดภัยหรือไม่นี่รอดปลอดภัยหรือไม่เหลวทันใจไว้ทันตาล่องน้ำแดงเริ่มจะพายแรงแซงหนีพายแรงแซงจี้พายแรงแซงหนีขึ้นขึ้นมาบดเบียดบดเบียดเสียสีหัวเรือสมันก็เสมอกันขึ้นมาแล้วจ้า
ว่าไงระยะทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนสิงห์น่านสิริพัฒน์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 พรวด ใช่ เอาละครับกรรมการยกธงสีแดงเป็นสิงห์น่านสาวสวยของพี่น้องบ้านป่าสักเป็นเรือชนะครับพี่น้อง